ใครก็รู้ว่ากว่าจะมาเป็นนักวางแผนการเงิน CFP ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะต้องผ่านการอบรมทั้งหมด หก ชุดวิชา สอบผ่านทั้งหมด ห้า paper เก็บประสบการณ์อีก สาม ปี แล้วก็ต้องมีความรู้คู่จรรยาบรรณด้วยนะคะ วันนี้ค่ะลูกกอล์ฟเลยจะมาแชร์ สาม เทคนิคนะคะ ที่ลูกกอล์ฟใช้สำหรับการเตรียมตัวสอบ CFP ค่ะ
วิธีที่หนึ่งนะคะก็คือการอ่านหนังสือออกเสียงค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามลูกกอล์ฟอยู่คงจะเคยเห็นลูกกอล์ฟไลฟ์สดอ่านหนังสือให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ เพราะการอ่านออกเสียงจะช่วยกระตุ้นสมองให้ความจำดีขึ้น และสร้างสมาธิให้จดจ่อไม่วอกแวกได้ค่ะ และยังเป็นการได้แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังไลฟ์สดด้วยนะคะ
สอง ดูแล้วก็จดสรุปเอาไว้นะคะ โดยส่วนตัวลูกกอล์ฟจะชอบจดเอาไว้ในมือถือนะคะ เพราะว่าไม่ชอบอ่านหนังสือซ้ำหลายๆรอบค่ะ สาม ใช้ตัวช่วยเพื่อบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองให้สมองทำงานดีขึ้นความจำก็ดีขึ้นนะคะ อย่างตัววิตามิน B complex ตัวนี้ค่ะ พออ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยก็ต้องมีเบลอกันบ้างละจริงไหม ซึ่งตอนนี้ลูกกอล์ฟก็กำลังเตรียมตัวอ่านหนังสือเตรียมสอบเดือนหน้าอยู่นะคะ ซึ่งเป็น paper สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้ายังไงก็ให้กำลังใจลูกกอล์ฟด้วยนะคะ